ให้ได้แล้วก็ต่อมาครับ Sararif ทำเพจนี้ขึ้นมาเพจที่ Sararif ให้ดูเมื่อกี้เป็นเพจที่ Sararif มองว่าเฮ้ยความรู้เรามี แต่มันก็มีคนอีกหลายคนที่ไม่มีโอกาสได้เจอ Sararif เหมือนกับถ้าวันนี้ถ้า Sararif ไม่รู้จักวิทยาลัยชุมชนทุกคนก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เจอ Sararif Sararif ก็ไม่มีโอกาสได้เจอทุกคน แปลว่าอะไรแปลว่ามันก็จะมีคนที่อยากจะรู้เรื่องพวกนี้ Sararif ก็เลยโอเคเปิดเพจแล้วกัน สอนฟรีแต่ที่ Sararif สอนการค้าขาย อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ Sararif ก็ทำช่องทางนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบมาสอนเรื่องพวกนี้ ต่อมาครับ ธุรกิจ halal ในระดับโลก นี่คือวงกลมพูดง่ายๆนี่คือคนที่อยากจะได้ของ halal ทั้งหมด สังเกตสีม่วงใหญ่สุด ใช่ไหม สีม่วงใหญ่สุดสีม่วงใหญ่สุดคือคนต้องการ halal ในของอาหาร 61% ความหมายก็คือถ้า Sararif ไปคุยกับคน100คน 61 คนจะบอกว่าเขาต้องการอาหาร halal หมายถึงคุยกับคนมุสลิมนะ มีแค่ 11% บอกว่าอยากจะได้เครื่องสำอาง halal มีแค่ 26% อยากจะได้ยา halal แต่ว่าอาหารใหญ่สุดแปลว่าอะไรถ้าเราทำอาหาร halal เราทำอาหารที่ปลอดภัยเราทำอาหารที่ตอยบัต สรุปแล้วของพวกนี้ เรากำลังมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนกินเขากินของที่ดีที่สุดจากสิ่งที่เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เราทำสินค้าให้เหมือนกับเราอ่ะกำลังทำให้พ่อแม่กินให้เราทำสินค้าให้เหมือนกับเราอ่ะกำลังทำให้ลูกหลานกิน แล้วเราก็เอาสินค้านั้นไปให้คนอื่นกินในรูปแบบที่เราทำเหมือนกันนี่แหละครับเราก็จะได้สิ่งแบบนั้นตอบแทนกลับมาแล้วก็สิ่งที่ Sararif ทำณวันนี้ก็คือว่า Sararif พยายามที่จะทำให้คนมุสลิม ทั่วประเทศ ได้เห็นโลโก้นี้แล้วรู้ว่าของที่มาจากโลโก้นี้ halal 100% นี่คือสิ่งที่ Sararif กำลังจะให้เห็นตรงนี้ว่าโอเค ของนี้ ยังไม่ขอตรา halal แต่ถ้าแบรนด์ที่ขายมั่นใจได้ว่า halal เพราะอะไร Sararif กำลังช่วยส่งเสริมโอกาสเพราะอะไรจะให้แบรนด์นี้ไปขอ halal เลย ค่าขอ halal เท่าไหร่ ถูกไหมขอ halal เสร็จปุ๊บก็ยังไม่รู้เลยว่าจะขายได้ดีแค่ไหน จ่ายค่า halal ไปแล้ว ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า Sararif จะต้องทำอีกโลโก้หนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่โตพอที่จะขอตรา halal Sararif ก็นี่แหละไม่เป็นไรใช้ตรานี้ก่อนแต่ว่า Sararif ก็จะเข้าไปการันตีว่าเฮ้ยสินค้านี้ดีจริงนะ Sararif ก็จะเอามาขาย
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์และแชร์บน Facebook และกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ